แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนลอยในอวกาศ แจ็คเห็นกาโกยกับเจ้าหญิงถูกขังไว้บนเรือดำน้ำลอยได้ <laughs> แจ็คมาเห็นถึงก็โอ้ my god เจ้าหญิงน่าจะรอด เพราะว่าว่าข้าว่ายน้ำมาแล้ว ถึงได้รอดเพราะข้านี่ไง แจ็คมามาใกล้ๆเรือดำน้ำพบว่ามันคือแตงโมยักษ์ ก็เลยกัดฆ่ากาโกยแล้วแล้วทำลายล้างเรือดำน้ำแตงโมให้สิ้น พอถึงก็เจ้าหญิงก็ร้องโอ้ยกาโกยนั้นก็แอะจากนั้นกาโกยก็ถีบกาโกยอ้าแล้วไปโดนเจ้าหญิงแล้วขาขาด ไอ้เชี่ย ฮ่าฮ่าฮ่ากาโกยสะใจ เจ้าชายเลย เลยทำลายเรือดำน้ำอวสาน <laughs>